กอโต้องเลนมังกรของเราถูกโจมตี have แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้วซุปเปอร์คิีต้องรับทุกส่งออกไปต้องเลนดับของเราถูกโจมตี Come look by jump Enemy ultimate Dragon and Slayer have the ball. You have defeated an enemy. Nice assist. Hot, hot,